Well, hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
I believe that the Word of God we share this week will be a blessing to you.
ผมเชื่อนะคะว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่เราแบ่งปันกันในสัปดาห์นี้จะเป็นพระพรกับคุณอย่างแน่นอนนะครับ
We can go from faith to faith through the Word of God.
เพราะโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้านะครับสามารถจะทำให้เราดำเนินชีวิตจากความเชื่อไปสู่ความเชื่อที่เพิ่มมากขึ้นได้
There are many Christians, when they disconnect from the Word of God,
มีคริสเตียนมากมายนะครับเมื่อเขาเนี่ยตัดชีวิตตัวเองออกจากถ้อยคำของพระเจ้า
that they go backwards in their faith.
ก็จะทำให้ความเชื่อของเขามันทำงานลดน้อยถอยลงไป
But it doesn't have to be like that.
คือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้นะ ครับ
With the Word of God, we can go from faith to faith.
เพราะว่าด้วยถ้อยคำของพระเจ้าสามารถที่จะนำเราให้ดำเนินชีวิตจากความเชื่อสู่ความเชื่อที่เพิ่มมากขึ้น ได้
Well, this week, the topic is living with courage.
ในสัปดาห์นี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันก็คือการดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญ
It is God's will for us to live this life with courage in our hearts.
เพราะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเรานะครับที่อยากจะให้เราดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ด้วยความกล้าหาญ
This is God's plan. This is God's will for your life.
เพราะตรงนี้เป็นแผนการของพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระองค์ในชีวิตของเรา
Whatever God has planned for us, the path that God has prepared for us,
ไม่ว่าพระเจ้าจะวางแผนหรือว่ากำหนดเส้นทางใดไว้ให้กับเราก็ตาม
it requires courage to walk in that path, to possess what God has for us.
เราก็จำเป็นจะต้องมีความกล้าหาญด้วยนะคะเพื่อเราจะสามารถตัดสินใจก้าวเข้าไปสู่เส้นทางนั้นแล้วก็ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้กับ เรา
And so with the help of God, we can develop a heart of courage, a life of courage.
และด้วยความช่วยเหลือของพระเจ้านะครับเราสามารถที่จะพัฒนาหัวใจที่มีความกล้าหาญหรือว่าดำเนินชีวิตด้วยใจที่กล้าหาญมากยิ่งขึ้น ได้
So this week we'll look at 5 truths that will help us live with courage.
และในอาทิตย์นี้นะครับเราจะมาดูความจริง5ประการด้วยกันซึ่งจะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยใจที่กล้าหาญได้
So let's look at the key text for today.
แต่ว่าก่อนอื่นอยากจะให้เรามาดูข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์กันก่อนนะครับ
In Proverbs 28:1.
ในสุภาษิตบทที่28ข้อ1
Proverbs 28:1.
สุภาษิตบทที่28ข้อ1นะ ครับ
It says, the wicked flee when no one pursues, but the righteous are bold as a lion.
คนชั่วร้ายก็หนีเมื่อไม่มีใครไล่ตามแต่คนชอบธรรมก็กล้าหาญอย่างสิงห์หนุ่ม
The Word of God is so amazing.
ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับ
Because through the Word of God, it paints pictures in our hearts, in our minds.
เพราะว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นการวาดภาพให้เกิดขึ้นในความคิดและก็จิตใจของเรา
People who don't know God,
ผู้คนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้านะ ครับ
people who don't live in the ways of God.
หรือว่าไม่ได้ดำเนินชีวิตตามวิถีทางของ พระเจ้า
It says they're running in fear even when no one is chasing them.
ในข้อนี้บอกว่า เขาก็เหมือนวิ่งหนีออกไปด้วยความกลัวทั้งๆที่ก็ไม่มีใครเนี่ยไล่ตามเขามาเลยนะครับ
But the righteous, that's you and me.
แต่คนชอบธรรมก็คือทั้งคุณและผม
It says we can be as bold as a lion.
เราก็สามารถที่จะกล้าหาญอย่างสิงห์หนุ่มได้
This is the Holy Spirit trying to paint this clear picture in our hearts.
เพราะตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์เองต้องการจะวาดภาพให้เกิดขึ้นในใจของเราอย่างชัดเจนเลยนะครับ
All of us have seen lions, whether on TV or at the zoo or whatever.
เราทุกคนก็คงจะเคยเห็นสิงโตมาแล้วนะครับไม่ว่าจะทางโทรทัศน์หรือว่าจะเป็นทางไปเวลาไปเที่ยวสวนสัตว์นะ ครับ
When we look at them, they look so majestic, they look so powerful, they look so bold.
เวลาที่เรามองดูสิงโตเรารู้สึกว่าโอ้โหมันดูน่าเกรงขามมากมันดูแบบน่าเกรงกลัวแล้วก็ดูน่าแบบมีความกล้าหาญจังเลย
The way they lie down, the way they walk, the way they look at us.
ไม่ว่าวิธีที่มันจะแบบนอนลงหรือว่ามันลุกขึ้นมาหรือว่าเวลามันจ้องมองเรานะครับ
Lion is just a picture of boldness.
จริงๆสิงโตเนี่ยก็เป็นภาพของความกล้า หาญ
And the scripture here says that the righteous, the people of God,
และพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าคือคนชอบธรรมเนี่ยซึ่งเป็นผู้คนของพระเจ้า
can be as bold as a lion.
ก็สามารถที่จะกล้าหาญอย่างสิงห์หนุ่มได้
So it's very clear that God wants us to live our life with courage.
ก็เป็นอะไรที่น่าชัดเจนแล้วนะครับว่าพระเจ้าอยากให้เราดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญ
And I want to encourage you today
วันนี้ผมอยากจะหนุนใจคุณนะครับ
that as you listen to these truths throughout this week,
ว่าเมื่อคุณได้ฟังความจริงนี้ตลอดทั้งสัปดาห์
that you will develop a heart of courage with the help of the Holy Spirit.
คุณก็จะสามารถพัฒนาจิตใจความคิดที่กล้าหาญมากขึ้นด้วยความช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณ บริสุทธิ์
And we all know that God has things prepared for us.
เราก็รู้ใช่ไหมครับว่าพระเจ้าเองได้จัดเตรียมสิ่งดีๆมากมายไว้ให้กับเรา
Just like God prepared the promised land for Israel,
ก็เหมือนกันกับที่พระเจ้าได้จัดเตรียมดินแดนแห่งพระสัญญาไว้ให้อิสราเอล
and along the way, as they were going towards possessing that land, God reminded them,
แต่ว่าในระหว่างทางนะครับก่อนที่เขาจะเข้าไปยึดครองดินแดนแห่งพระสัญญานั้นพระเจ้าเองเนี่ยก็ย้ำเตือนกับพวกเขาอีก
be courageous, don't be afraid.
ว่าอย่ากลัวเลยจงกล้าหาญเถิด
Why did God say these words so many times?
ทำไมพระเจ้าต้องพูดประโยคนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก
Because God knew that if His people become fearful and discouraged,
เพราะพระเจ้ารู้ว่าถ้าผู้คนของพระองค์เนี่ยรู้สึกกลัวรู้สึกท้อใจขึ้นมา
then they will not go in and possess what God has prepared for them.
เขาก็จะไม่กล้าเข้าไปยึดครองในสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าจัดเตรียมให้กับ เขา
See, this is the dangerous thing about discouragement or lack of courage.
จริงๆตรงนี้เป็นความอันตรายมากๆเลยนะครับสำหรับความท้อใจหรือว่าการหมดกำลังใจลง
Whenever we allow fear or discouragement to enter our hearts,
เมื่อไหร่ที่เรายอมให้ความกลัวความรู้สึกท้อใจเนี่ยเกิดขึ้นในจิตใจของเรา
we stop on our tracks and we don't possess what God has for us.
จะทำให้เราเนี่ยหยุดเดินต่อไปในเส้นทางนั้น และเราก็ไม่สามารถจะไปยึดครองในสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรา ได้
So I want to remind you again today
วันนี้ผมเองอยากที่จะย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
that there's victory waiting for you.
อย่าลืมนะครับว่ามีชัยชนะที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับ คุณ
And there's healing waiting for you.
มีการหายโรคที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณ
There is success and fruitfulness waiting for you.
มีความสำเร็จการเกิดผลอย่างมากมายในชีวิตที่พระเจ้าได้จัดเตรียมให้คุณ
There's an abundant life waiting for you.
และยังมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระองค์จัดเตรียมให้กับคุณด้วย
And so live with courage with the help of God.
ดังนั้น ดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญนะครับและรับเอาความช่วยเหลือจาก พระเจ้า
And lay hold of the things God has prepared for you.
เพื่อคุณจะสามารถยึดครองยึดมั่นเอาในสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ ได้
You are the righteousness of God.
เพราะคุณเองเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้านะ ครับ
And so you're anointed and ordained to live with boldness.
คุณจึงจะได้รับการเจิมเอาไว้แล้วที่จะดำเนินชีวิตอย่างกล้าหาญได้
All right, we'll look at the first truth today.
วันนี้เราจะมาดูความจริงแรกด้วยกันนะ ครับ
So we're talking about 5 truths to living with courage.
เราพูดถึงความจริง5ประการนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยใจที่กล้า หาญได้
And these are really practical things that we can apply.
และตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำ วันได้ด้วย
All right, the first truth that helps us live with courage is this.
ความจริงแรกนะครับที่ช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยใจที่กล้าหาญได้ก็คือ
Constantly meditate on the greatness of God.
คุณต้องใคร่ครวญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ
Constantly meditate on the greatness of God.
คุณต้องใคร่ครวญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ
In theory, most Christians know that God is great.
ถ้าเราพูดกันตามหลักทฤษฎีเนี่ยคริสเตียนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่
But many times, because we're not conscious, we don't stay aware of this truth.
แต่เป็นเพราะหลายๆ ครั้งเนี่ยเราไม่ได้มีจิตสำนึกที่คิดถึงตรงนี้อยู่ตลอดเวลาจึงทำให้เราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความจริงนี้
We allow other things to become greater in our minds, in our hearts.
และเรามักจะยอมให้สิ่งอื่นๆเข้ามาดูแล้วยิ่งใหญ่ในความคิดในจิตใจของ เรา
So if we want to live with courage in this life,
แต่ถ้าในชีวิตนี้เราอยากจะดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญ
one of the keys is to constantly meditate on the greatness of God.
กุญแจอย่างหนึ่งก็คือเราจำเป็นต้องเลือกที่จะใคร่ครวญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอทุกวัน
And the thing is, you can do this all the time.
แล้วจริงๆคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
You can even do this while you are going through the normal things of your life.
ไม่ว่าชีวิตประจำวันคุณจะทำอะไรไปคุณก็สามารถที่จะคิดแล้วก็ใคร่ครวญถึงความจริงนี้ได้เสมอ
While you're driving, cooking, or standing in a line at the supermarket.
ในขณะที่คุณขับรถไปหรือว่าทำอาหารหรือว่ากำลังรอคิวจ่ายเงินอะไรนะครับ
You can meditate on the greatness of God.
คุณก็ใคร่ครวญคิดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไปด้วย
In Psalms 145 verse 3, it says,
ในสดุดีนะคะบทที่ 45 ข้อ 3 ได้บอกว่า
Great is the Lord and greatly to be praised, and his greatness is unsearchable.
พระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่ง ความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นเหลือจะหยั่งรู้
In other words, God is so great
คือพระเจ้าจริงๆยิ่งใหญ่มากนะครับ
that no matter how much you magnify him in your life, he's still greater than that.
ไม่ว่าคุณเนี่ยจะยกย่องจะขยายพระองค์ให้ใหญ่ขึ้นในชีวิตของคุณมากขนาดไหน ความเป็นจริงแล้วพระองค์ก็ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยนะครับ
In other words, the greatness of God has no bounds, has no boundary.
คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามันไร้ขีดจำกัดจริงๆ
And so you can never over-exaggerate God,
คุณไม่มีทางจะพูดถึงพระเจ้าแบบเกินความเป็นจริงได้หรอกนะ ครับ
because he's greater than what we can imagine.
เพราะพระองค์ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้
And you see, when we meditate on His greatness,
และเมื่อเราเองได้ใคร่ครวญในความยิ่งใหญ่ของพระองค์แบบนี้อยู่ เสมอ
there will be a boldness, a courage that is released into our hearts, into our minds, into our lives.
คุณก็จะเห็นว่ามันมีกำลังใจ มันมีความกล้าหาญที่จะเกิดขึ้นในความคิดในจิตใจ แล้วก็ผ่านชีวิตของเราออกไปด้วย
Many times how I do is like this.
คือหลายๆครั้งนะครับ สิ่งที่ผมมักจะทำเป็นประจำก็ คือ
I look up to the star, I look up to the sky
ผมก็มองขึ้นไปบน ท้องฟ้า
and just take a look at the sun
ผมก็มองดูดวงอาทิตย์
and then imagine,
แล้วก็จินตนาการ
God created this ball of fire that lights up the whole planet.
ว่าพระเจ้าได้สร้างลูกบอลไฟขึ้นมา แล้วมันทำให้ทั้งโลกทั้งจักรวาลเนี่ยมันแบบสว่างไปหมดเลย อะ
And the power that is in the sun is beyond measurement.
ดังนั้นพลังที่มันอยู่ในดวงอาทิตย์นี่มันเกินกว่าที่เราจะจินตนาการหรือว่าวัดค่าได้ นะครับ
And God created that in just one moment.
และพระเจ้าก็สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาแค่แป๊บเดียวเอง
He spoke and it came to existence.
พระเจ้าตรัสเท่านั้นนะครับ สิ่งนี้ก็เกิด ขึ้น
And so I think about God's greatness in that way.
ผมก็มักจะคิดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในลักษณะนั้น
This great, great God created this ball of fire called the sun.
ว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยได้สร้างลูกบอลไฟขึ้นมา ซึ่งเรียกว่าดวงอาทิตย์
How great is He?
พระเจ้านี่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับ
Whenever I'm flying up in an airplane,
หรือว่าทุกครั้งที่ผมมีโอกาสนั่งเครื่องบิน
I look out and see the sea of clouds.
ผมก็มองออกไปนอกเครื่องบินนะครับ เห็นว่ามันเป็นทะเลหมอก หรือว่าเป็นเมฆหมอกไปหมดเลย
And just meditate on the greatness of God.
ผมเองก็คิดใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่ของ พระเจ้า
This God created all this.
บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยเนี่ย
Our minds cannot even imagine how vast the universe is.
จริงๆเนี่ยความคิดของเรานึกไม่ออกเลยเนาะว่าจักรวาลเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลแค่ไหน
Look at the mountains.
ลองดูภูเขา สิ
Look at the seas.
ลองดูทะเล
Look at the great things in this planet.
หรือว่าสิ่งที่เราบอกว่ามันยิ่งใหญ่อะบนโลกของเรา
The Bible says
พระคัมภีร์บอกว่า
that the creation of God glorifies Him.
การทรงสร้างของพระเจ้าก็เป็นการถวายเกียรติแด่พระองค์
Talks about His greatness.
ดังนั้นให้เราพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์
So one way to magnify God or to meditate on the greatness of God
แล้ววิธีหนึ่งที่เราจะยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคิดใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์อยู่ เสมอ
is to look at His amazing creation and think about how great He is.
คือโดยการที่คุณมองดูการทรงสร้างของพระองค์นะครับแล้วลองคิดตามสิว่าพระองค์นี้ยิ่งใหญ่จริงๆ
Another way I meditate on the greatness of God
และอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้ในการใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่ของ พระเจ้า
is by reading or thinking about the miracles God did in the Bible.
โดยการอ่านจากพระคัมภีร์หรือคิดถึงการอัศจรรย์ที่พระเจ้าเคยทำไว้ในพระคัมภีร์นะครับ
God parting the Red Sea.
พระเจ้าแหวกทะเลแดงออก
God, knocking down the walls of Jericho.
พระเจ้าทำให้กำแพงเมืองเยริโคเนี่ยพังทลายลงเลย
All these amazing stories that are in the Bible,
คือเรื่องราวน่ามหัศจรรย์ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์
points to the greatness of God.
ก็เป็นการชี้ให้เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของ พระเจ้า
You see, these are practical ways we can meditate on God's greatness.
ตรงนี้ก็เป็นวิธีที่เราสามารถนำมาใช้ในการนึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ได้นะครับ
And what I've experienced is this,
และสิ่งที่ผมได้รับประสบการณ์ก็คือ
that every time I meditate on the greatness of God,
ทุกครั้งที่ผมเนี่ยได้คิดถึงความยิ่งใหญ่ของ พระเจ้า
my heart is filled with courage.
หัวใจของผมอยู่ๆมันก็มีความกล้าหาญที่ทำงานเกิดขึ้น
Courage to do what He has called me to do.
มีความกล้าที่จะทำในสิ่งที่พระองค์เรียกให้ผมทำ
Courage to face the challenges with boldness.
มีความกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆด้วยความกล้าหาญ
Every time you meditate on God's greatness,
ทุกครั้งที่คุณนึกถึงความยิ่งใหญ่ของ พระเจ้า
your heart will become courageous.
หัวใจของคุณจะมีกำลังใจและความกล้าหาญ ขึ้น
So remember this, that's the way God has called you to live.
อย่าลืมนะคะว่านี่มันก็คือวิธีที่พระเจ้าอยากให้คุณใช้ในการดำเนินชีวิต
God does not want you to hide in fear.
พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณดำเนินชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆหรือกลัวเรื่องนู้นเรื่อง นี้
Be in panic all the time.
หรือว่ากระต่ายตื่นตูมอยู่ตลอดเวลา
That's the plan of the enemy for your life.
เพราะจริงๆตรงนั้นมันเป็นแผนการของศัตรูที่อยากจะให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ
But there's so much God has designed you for.
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าสร้างคุณมาเพื่อชีวิตที่มันดีกว่านั้นเยอะเลย
Not only for you, but through you.
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพื่อคุณคนเดียวเท่านั้นนะครับแต่พระเจ้าอยากทำงานผ่านคุณออกไป
So it's important that you live with courage by meditating on the greatness of God.
มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่คุณต้องดำเนินชีวิตด้วยใจที่กล้าหาญด้วยการคิดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเอาไว้
Let's pray together.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Heavenly Father, I receive your word today.
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์วันนี้ลูกรับเอาถ้อยคำจาก พระองค์
I think of your greatness.
และลูกขอคิดถึงความยิ่งใหญ่ของ พระองค์
And I thank you
และขอบคุณพระองค์
that you are great in my life.
ที่พระองค์เองยิ่งใหญ่เหลือเกินในชีวิตของ ลูก
And I give you the glory, I magnify you.
ลูกยกย่องพระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, thank you for joining us.
ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
Have a great day today.
และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขมากๆนะครับ